จอดตรงนี้แล้วกัน โอเค ไปรอข้างนอกก่อนเลย เอาละนี่คือแผนที่ ไหนเอาไปดูสิ อืมใช่อย่างนี้แหละนี่คือแผนของเรา เอาละไปกันเลย ค่อยๆไปนะค่อยๆไป เฮ้ยตำรวจสองนายมา เอาไงดี โอเคต้องปิดกล้องวงจรปิดก่อนแล้วกัน เอาละเริ่มเลย อืม เฮ้ย นั่นอะไรเนี่ย มันพังวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ อ่าโอเค แซ่บเลย เอาละ อยู่ตรงนั้นสินะ อืมโอเคเราจะขึ้นไปข้างบนตามมาเพื่อน โอเคเดี๋ยวฉันดูหลังให้แล้วกัน นี่แหละตรงนี้แหละเลี้ยวขวา โอเคเลี้ยวขวาอีกทีนึง อยู่ตรงนั้นนี่เอง โอเค ไหนขอดูสิว่าตรงนี้หรือเปล่าเอาละกดดู อ่าใช่เลยสีเขียวโอเคขุดตรงนี้แหละเอ้ยเอ้ยเยอะแม่งอย่างสูงเลย กลัวชิบหายใครจะไปลงวะ อ้าวเฮ้ยตามไปดิเพื่อน ผมนี่ยกขาขึ้นเลย เอ้ยลงมาเด้โอเคก็ได้ก็ได้โอเคพร้อมเฮ้ย เออ เออ เฮ้ยชิบเกือบไปแล้วเว้ยล่ะเสียงอะไรแวบๆเมื่อกี้ เอ้ยมันไปหรือยังเออไปแล้วดิ โอเคพร้อม ทำแผนต่อเลย เอาระเบิดควันปาไปไม่ใช่เอาระเบิดควันเอ้ยขอโทษทีเพื่อนเอาไปเอาระเบิดควันมาโอเคพร้อมอึ๊บ โอ้ไปดูอะไรนี่สิโอ้ my god นี่คืออะไรเนี่ยเอาละพร้อม เฮ้ยมีอะไรออกมาด้วยเนี่ยเฮ้ยมีควันด้วยโอ้อะไรเนี่ยเอาละฉันจัดการก่อนเองเออโอ้โหไม่เจ็บเลยเออ เออยิงมันโอ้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 ไปไปไป เฮ้ยชิบชิบไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเลยแบบเฮ้ยทำไมกล้องวงจรปิดสีเขาอย่างนั้น อ่ะงงเลยครับ เฮ้ยตำรวจตายหมดแล้ว โอ้ชิบหายละเออแม่ง สะดุด โอเคนี่ไปก่อนลูกในสุดเราก็เจอแล้ว ที่นี่นี่เอง โอเค ที เอ็น ที มาเลย มันคือสิ่งเสพติดมาแล้วเอ้ยมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยหรือมันที่นั่น ชิบหายละ ตรงนี้ไปละเอาปืนก่อนนี่ตรงนี้เลยพร้อม ในที่สุดเราก็วาง ที เอ็น ที จนหมดสักที โอเคพร้อมจุดแล้ว พร้อมไหมพร้อมอะไรกันลงมาเดี๋ยวนี้เลย มีสองคนด้วยหยุดยกมือขึ้นอ้าวเฮ้ยกระสุนหมด เวรกรรมยอมแล้ว อืมลงมา ไม่ลงหรอกอีเข้าไปเลยเออเออเออตายไหมเออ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 โอ้ชิบหายแล้ว รีบไปเลยเพื่อนหนีก่อนก่อนที่จะระเบิด ไปแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นสักที